นะ 1,600 ท่านสวัสดีจ้า ฝาก add ไลน์หน่อยนะแม่นะฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนหน่อยนะคะเข้ามาใหม่คนละ1แชร์นะคะสวัสดี 1,700 คนดูจ้า สวัสดี 1,800 คนดูค่ะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะจ๊ะเมื่อวานเกือบแตกวันนี้ขอแตก3ตัวนะคะเมื่อวานเกือบแตกใช่ค่ะเกือบแตก3ตัวค่ะเมื่อวาน นะคะวันนี้เราต้องฟาดฟันค่ะ วันนี้เราต้องฟาดฟันค่ะทุกคนค่ะทุกคนปังๆนะ สวัสดี 1,800 คนดูนะคะเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยน่ากินข้าวยังอะ
กินแล้ว
กินแล้วเหรอ
กินแล้ว
หนุ่ยไม่ได้กินข้าวเลยนุชสั่งมา 1,800 คน ด่วนๆค่ะด่วนๆค่ะ ฝาก add ไลน์ด้วยจ้า ฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนด้วยค่ะนะจ๊ะขอบพระคุณมากๆค่ะ นะคะ 1,900 คนดูนะคะ99วันนี้จะเบิ้ลอีกเหรอแม่มันเลขธูปไม่สวยเลย แต่อย่าลืมนะอาจจะออกก็ได้ อาจจะออกก็ได้เด้อทุกคน <laughs> ใบทีวีบอกว่าไงรู้ไหมเฟิร์น แตกเลขเด็ดเจ๊บอลพารวยปล่อย3ตัวหวยรัฐบาลไทย1พฤศจิกายนวันออกพรรษาสาสาสา
มีแอคโคด้วยเหรอ <laughs> เอามาเรียนไอ้อะไรนะใบทีวี
ใบทีวี ไปออก เดี๋ยวอีกหลายเพจยังไม่ถึงเวลา
ทำไมสั่งแล้วมากินกันเยอะจัง
จะหัดกิน <laughs> สั่งมาให้ใครก็ไม่รู้สั่งมารอนั่นแหละ ฝากด้วยนะคะ 1,900 คนดูสวัสดีจ้ะเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาสวัสดี 2,000 คนดูจ้า ฝากแอดหน่อยนะแม่นะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนูหน่อยค่ะนะคะฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ใครรอเดี๋ยวดูมีสายด่วนให้ด้วยนะ เดี๋ยวดูมีสายด่วนให้ด้วยอ้าว มา เพื่อนกินข้าวได้ไหม
อืม ไปกินได้ไหม
หิวนะ พี่ออนไลน์เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเหลือสายด่วน
สายด่วนดูก็ขึ้น4 โมงเนี่ยเดี๋ยวหนูก็จบแล้วหนูก็ขึ้นเลย 2,100 ท่านสวัสดีจ้านะคะทำไมคนน้อยจังเลยวันนี้ เอาตามที่เราไหวนะคะทุกคนค่ะเอาตามที่เราไหวเด้อ สวัสดี 2,200 คนดูจ้ะ